ได้รับแจ้งจากศูนย์สั่งการกู้ภัยปลวกแดงนะครับ มีอุบัติเหตุ บนถนนเส้นปลวกแดงมุ่งหน้าสะพานสี่นะครับ จุดเกิดเหตุนั้นอยู่โค้ง DID ตำบลมาบยางพร อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยองนะครับ กู้ภัยปลวกแดงตรวจสอบที่เกิดเหตุ พบรถจักรยานยนต์ พี ซี เอ็กซ์ สีน้ำเงินนะครับ กับรถหกล้อตู้ทึบ มีผู้ได้รับบาดเจ็บในจุดเกิดเหตุ และผู้บาดเจ็บไม่มีชีพจร หรือไม่รู้สึกตัวในจุดเกิดเหตุหนึ่งรายเป็นชายนะครับผม ระมัดระวังนะครับ ขณะนี้เกิดอุบัติเหตุอยู่นะครับ โค้ง DID ก่อนถึงวัดสะพานสี่นะครับ หรือมุ่งหน้ามาจากสะพานสี่เข้า อ่า ซอยสุพรรณนะครับผมจะเห็นแสงไฟวาบๆของอาสากู้ภัยปลวกแดงอยู่นะครับ ในที่เกิดเหตุนั้นเป็นจักรยานยนต์นะครับ กับรถหกล้อ มีผู้ได้รับบาดเจ็บอาการหนักอยู่ในจุดเกิดเหตุนะครับ ท่านต้องระมัดระวังผู้ที่ใช้รถใช้ถนนอยู่ณเวลานี้นะครับผม ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยใช้รถใช้ถนนให้ระมัดระวังนะครับ ก็ขอแสดงความนะครับเสียใจกับครอบครัวของผู้ประสบเหตุมาณที่นี้ด้วยนะครับผมนะครับเป็นอุบัติเหตุนะครับ จักรยานยนต์กับรถหกล้อตู้ทึบนะครับผม เป็นรถจักรยานยนต์ พี ซี เอ็กซ์ สีน้ำเงินนะครับ ประสบอุบัติเหตุกับรถหกล้อ ในที่เกิดเหตุกู้ภัยปลวกแดงตรวจสอบนะครับ มีผู้ได้รับบาดเจ็บ สาม รายนะครับผม ยืนยันในที่เกิดเหตุไม่มีชีพจรหนึ่งรายนะครับ อีกสองรายนำส่งโรงพยาบาลปลวกแดงแล้วนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของผู้ประสบเหตุ และเป็นกำลังใจให้กับคู่กรณีทั้งสองฝ่ายนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ